ขับรถไม่มีใบขับขี่แต่มีพรบและพรบไม่ขาดพรบคุ้มครองหรือไม่ หลายคนยังเข้าใจผิดนะคะว่าขับรถไม่มีใบขับขี่พรบไม่คุ้มครอง และหลายท่านโดนหลอกมาแล้ว โดนเก็บค่าดำเนินการมาแล้วด้วยนะคะ ขับรถไม่มีใบขับขี่พรบยังคงให้ความคุ้มครองตามปกติ เพราะไม่มีใบขับขี่ไม่ใช่ข้อยกเว้นของพรบพรบจะคุ้มครองทั้งฝ่ายผิดและฝ่ายถูก เช่น หากขับรถไปชนคู่กรณีไม่หายใจ และเราก็ได้รับบาดเจ็บ และผลคดีออกมาแล้วว่าเราเป็นฝ่ายผิด พรบจะจ่ายให้เราในค่ารักษาพยาบาล ตามจริงไม่เกิน 30,000 บาท และคนซ้อนสามารถเบิกได้เต็มจำนวนคือ 80,000 บาทในค่ารักษาพยาบาล ส่วนในกรณีที่คู่กรณีไม่หายใจ พรบจะจ่ายแทนเราให้กับคู่กรณี 500,000 บาทต่อคนนะคะ ฝากแชร์คลิปนี้ให้เพื่อนๆได้รู้ด้วยนะคะ จะได้ไม่เสียสิทธิ์ด้วยรักและความห่วงใยจากครูพี่เครือ